เบลล่าสวยสง่าประกาศข่าวดี รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ค่ะ ล่าสุดทางเพจ Facebook พลอยกับเบลได้ออกมาโพสต์ข้อความของนางเอกสาวเบลล่าราณีพร้อมเขียนแคปชั่นว่า นางสาวราณีแคมเปน รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์มูลนิธิรามาธิบดีขอแสดงความยินดีชื่นชมและยกย่องเชิดชูเกียรติท่านในฐานะบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติในด้านการสนับสนุนการดำเนินงานทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุข อันจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนของประชาชนทั่วทั้งประเทศ คุณงามความดีใจในน้ำใจแห่งการให้ของท่านจะได้รับการจารึกไว้บนตรานานเท่านาน และส่งผลบุญให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความ ปราศจากสัพพโรคภาพ และอุปัทวันตรายทั้งปวงเจริญด้วยจุตรพิธพรชัยตลอดกาลนาน ซึ่งงานราชอิสริยาภรณ์คุณากรให้ที่ไม่มีสิ้นสุด มูลนิธิรามาธิบดีในราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องประชุมอรรถสิทธิ์เวชาชีวะ ชั้น ห้า อาคารศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ค่ะ